ชัดเจนมากพุ่งเป้าหนุ่มตัวจริงเอฟไม่ใช่นนกุลไม่ใช่พิธาแต่คือคนนี้ ประกาศตัวชอบทุกอย่างที่เป็นเอฟทักษอรสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าใสอย่างตีธนพล แถมก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยังมีโมเมนต์น่ารักๆออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยๆ พักหลังๆแม่เอฟมีข่าวลือซุ่มคบอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลและเรือจิ้นที่เล่นฉิวอย่าง ทิมพิธาแต่ล่าสุดก็มีคนจับสังเกตได้ว่าตีธนพลมักจะแวะเวียนเข้าไปกดไลค์โพสต์ของแม่เอฟในเทรด อยู่บ่อยครั้งและติดตามแค่แม่เอฟคนเดียวโดยชาวเน็ตได้เผยว่าเปิดตัวน้องคนนั้นสักทีตามที่พี่หนุ่มพี่ชมพู่บอกนะคะจะได้จบดราม่าต่างๆอยากกลับมาอ่านเมนในไอจีพี่แอฟแบบสบายใจเหมือนเดิมค่ะ คิดว่ารออีกไม่นานแล้วล่ะค่ะที่คุณแอฟจะเปิดตัวน้องคนนั้นที่เป็นตัวจริงสักทีหนึ่งความจริงคุณแอฟก็พูดชัดนะว่าคนหนึ่งเป็นแค่เพื่อนอีกคนเป็นแค่พระเอกในละคร และชมพู่ก็พูดว่าแล้วพระเอกตัวจริงล่ะเป็นใครซึ่งก็คาดเดาได้ว่าไม่ใช่ทั้งสองคนนี้แหละ แต่เป็นพ่อหนุ่มน้อยคนนั้นที่คุณแอฟยังไม่เปิดตัวรอวันนั้นค่ะ วันนี้แอฟชัดเจนแล้วอยากให้หนุ่มน้อยตัวจริงแสดงความชัดเจนให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจหน่อยค่ะ น้องไปแสดงความชัดเจนในแอปเทรดแทนแล้วค่ะเมนชมรูปพี่และ follow พี่แอฟคนเดียวด้วย แบบนี้ชัดพอไหมคะ